ก็สวัสดีครับเช้านี้ ก็หลายท่านก็บอกเฮ้ยแพ้แล้วชวนตี แพ้แล้วทำไมไม่ยอมรับคืออันนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นระบบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นการที่ มีน้องๆเด็กวัยรุ่นด้อมส้มหรืออะไรเนี่ย เขาจะเรียกร้องให้นับบัตรใหม่จริงๆเขาก็สามารถใช้สิทธิ์ ไอ้ตัวนี้ได้เราก็อย่าไปทะเลาะกันเลยครับว่าอะไรว่าเฮ้ยแพ้แล้วชวนตีแพ้แล้วไม่ยอมรับ แต่บางทีเงื่อนงำเอ้ยไม่ใช่เงื่อนงำเนี่ย ในกกตเนี่ยผมมองเอง ผมก็มองว่ามันมีเงื่อนงำครับเพราะฉะนั้นที่กลุ่มน้องๆกลุ่มนักศึกษากลุ่มอะไรก็ตามเนี่ย เรียกร้องให้นับบัตรใหม่หรือทำการอะไรใหม่เนี่ย เราก็ใช้สิทธิ์ตามประชาธิปไตยที่เขามีสิทธิ์ มีเสียงในการที่จะทำเราก็อย่าไปทะเลาะกันเลย ผมในกลุ่มพรรคเศรษฐกิจเนี่ยผมเป็น FC พลเอกรังษีเป็น FC พี่มาร์คพิทบูเนี่ย คือผมยอมรับผมไม่มีปัญหา ผมยอมรับผมไม่มีปัญหา เพราะว่าอะไรพลเอกรังษีเนี่ย โดนดิสเครดิตเรื่อง ทำไมเป็นหัวหน้าพรรคทำไมไปอยู่ลำดับที่9อันนี้คะแนนเสียงผมก็ทำให้คนที่จะลงเสียงเนี่ย มันก็หวาดวิตกเขาก็ไม่ลงก็อันนี้ก็หนึ่งเรื่องสอง ประธานพรรคมีอำนาจเหนือกว่าหัวหน้าพรรคอะไรอย่างเงี้ย ตามที่สื่อนิววันท่านก็เอามาลงผมก็มองว่า มันก็เป็นเรื่องเคลือบแคลงสงสัยให้กับ คนที่เขาจะเลือกพลเอกรังสีก็หลายเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้พอมันเป็นอะไรจุดอ่อนที่ทำให้พรรคเศรษฐกิจเราเนี่ยดูเหมือนว่ามันมีปัญหาภายในเนี่ย วันนี้พอจบเลือกตั้งวันนี้ผมไปฟังพี่มาร์คซึ่งผมก็ FC พี่มาร์คพิทบู มาตลอด พี่มาร์คพิทบูแกเป็นคนพูดไม่เพราะหรอก แกเป็นคนพูดผานผ่าซากแกเป็นคนตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่มีการเลือกตั้งแล้วมีกระแสติดลบเรื่องว่า หัวหน้าพรรคเนี่ยต้องไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในพรรคอะไรอะพี่มาร์คก็เลยไม่ได้พูดแต่ในเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วพี่มาร์คก็ออกมาพูดแบบ ตรงไปตรงมาบอกว่าไอเด็กพวกเนี้ยมันทะเยอทะยาน มันทำอะไรมันไม่เคยเห็นหัวหัวหน้าพรรค ไม่รู้กาลเทศะอันนี้พี่มาร์คก็ออกได้มาพูดแล้วผมก็ฟังแล้ว แสดงว่าข่าวสารที่ผมได้รับมาเนี่ยมันเป็นจริงตามที่ ข่าวลือก็พูดเพราะว่าพี่มาร์คได้พูด ด้วยปากตัวเองแล้วผมโอเค อย่างนั้นแสดงว่า คลื่นใต้น้ำในพรรคเนี่ยมันก็มีอยู่จริงแล้วเด็กพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้เห็นหัวพลเอกรังสีจริงๆเพราะว่า พรรคเส้นด้ายเนี่ยลำพังเนี่ยไม่มีใครรู้จักหรอก ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานมวลชนคือ ช่วงโควิดอะไรแต่ก็ไม่มีใครรู้จักหรือมีใครอะไรมากมาย แต่พอพลเอกรังสีมาเป็นหัวหน้าพรรค มาเป็นกำหนดนโยบายเนี่ย คนก็ได้รู้จักพรรคเศรษฐกิจเยอะก็ต้องยอมรับว่า พลเอกรังสีเนี่ย FC ตั้งแต่เด็กรุ่นใหม่ยัน คนอายุ 50-60 เนี่ยเยอะมากยอมรับคนติดตามผลงานพลเอกรังสีเยอะมาก วันนี้ผมก็เลยเนี่ย ผมก็ทำคลิปไปสองผมจะทำคลิปทุกวันอะ จนฝ่าผมจะได้ดูแถลงการพลเอกรังสีว่า จะสู้ใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยมีคุณมาร์กเนี่ยเป็นที่ปรึกษาพลเอกรังสีแล้วพลเอกรังสีเนี่ย ก็สร้างพรรคใหม่ขึ้นมา สร้างพรรคใหม่ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องไปเป็น เบี้ยล่างใครอ่ะคืองานเนี่ยผม ดูข้อเงื่อนไขแล้วผมก็ยังรู้สึกไม่ถูกใจนะอ่ะในเมื่อคุณเองก็ไม่มีแสง ไม่มีแสงไม่มีคะแนนเสียงเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่คุณดึงพลเอกรังสีมาคุณควรจะมอบอำนาจทั้งหมดเนี่ย ให้พลเอกรังสีเป็นคนตัดสินใจ และการกระทำต่างๆให้พลเอกรังสีแต่ก็ยังมีเงื่อนไขบางอย่างว่า กูเชิญมามึงก็จริงนะแต่ว่าอำนาจใหญ่ๆเนี่ยกูเป็นคนเลือกนะอ้าวแล้วมึงจะเชิญพลเอกรังสีมาทำไม นั่นแหละครับวันนี้ก็ผมมาเสียดายคนที่ชื่อพลเอกรังสีเพราะว่า วิสัยทัศน์และความตรงฉินและความซื่อตรงที่มีต่อชาติบ้านเมืองแกเนี่ยมันตรงเป็นไม้บรรทัดเลย ซึ่งผมชอบคนลักษณะอย่างนี้ คือทำอะไรเป็นสุภาพบุรุษอ่ะผมว่าแกเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน แล้วก็นักการเมือง รุ่นหลังเนี่ยที่จะมาเล่นการเมืองเนี่ยเป็นตัวอย่างดีๆให้กับเยาวชนได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการคนดีเนี่ยมาสร้างบรรทัดฐานใหม่ ให้กับชาติและก็บ้านเมืองเราว่าการที่คนบริหารเก่งแล้วก็ ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมาบริหารประเทศแล้วประเทศมันจะเป็นยังไง คือสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้กับคนไทยทั้งประเทศดูไงเพราะฉะนั้นนะผมไม่อยากให้พลเอกรังสีตัด คือตอนนี้แกก็คงนั่งคิดอยู่บ้านแหละว่าจะเอาไงต่อ ซึ่งผมอะ FC ผมทั่วประเทศเนี่ย ก็โทรมาเฮ้ยไม่อยากให้พลเอกรังสี เขาเรียกอะไร หมดใจเลยเฮ้ยคนเรามันต้องสู้ เพราะว่าสงครามเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นมันจะต้องสู้จนกว่าว่า ร่างกายจะไม่ไหว และอย่างพลเอกรังสีก็เป็นนักยุทธศาสตร์เป็นนายทหารมาก่อนพลเอกรังสีก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ดีว่า สงครามเนี่ยรอบแรกถ้าไม่ชนะเราต้องปรับกลยุทธ์อะไรอะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นพลเอกรังสียังหนุ่มยังแน่นยังมีแรงอ่ะ ทำเพื่อพี่น้องคนไทยเถอะครับทำเพื่อชาติไทยเถอะครับ วันนี้ประเทศไทยเราบอบช้ำการที่ ไม่มีต้นแบบมาทำให้คนดูเนี่ยผมมองว่า ประเทศไทยเราจะเสียหายมากและพลเอกรังสีเนี่ยเป็นทรัพยากรเนี่ยคนหนึ่งที่มีค่าต่อชาติไทยมาก เพราะนโยบายต่างๆความคิดต่างๆของแกถ้าแกทำได้นะผมบอกเลยประเทศไทยแม่งจะรุ่งเรืองแบบ สถาพรเลยแล้วก็จะวางรากฐานความยุติธรรมอะไรต่างให้กับ คนไทยทั้งประเทศเลยเราต้องการคนอย่างนี้คลิปนี้ยาวนิดนึงผมไม่อยากให้พลเอกรังสีท่านถอดใจ เพราะว่าอะไรวันเนี้ย มันมีคนที่คอยตัดคะแนนเราก็คือไอเด็กกลุ่มเส้นได้นี่แหละ ซึ่งพลเอกรังสีทำคะแนนมาไอพวกนี้ทำคะแนนเสีย มันก็หลายๆเรื่องเราก็ไม่อยากโทษกันนะ เราทำได้อย่างเดียววันนี้เราไปสร้างพรรคการเมืองใหม่ก็ให้พี่มาร์กเนี่ยเป็นที่ปรึกษาพรรค อะไรต่างๆ แล้วก็คนที่เป็นผู้สมัครสสแล้วก็เป็น FC พลเอกรังษีเยอะมากยังไงเขาก็ตามพลเอกรังษี คนพวกนี้ก็ศรัทธาในตัวพลเอกรังษี ชื่นชอบในคุณธรรมวิสัยทัศน์ อะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ผมกราบพลเอกรังษีนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปผมเนี่ยเห็นแก่ประเทศชาติ แล้วก็ FC คนไทยมันทำเพื่อคนไทยจริงๆครับพลเอกรังษี วันนี้เราเห็นว่า บ้านเมืองเรามันวิกฤต คนที่พออย่างน้อยสมมติถ้าท่านได้สัก100 เสียงยังพอ ไปช่วยชาติบ้านเมืองได้วันนี้นึกถึงชาตินะครับแล้วพลเอกรังษีก็ยังแข็งแรงอยู่ คนเราเนี่ย ถ้ามีลมหายใจอยู่มันต้องสู้ครับครับท่านครับ